สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมออนกิตนะครับ ตัวนี้น่าจะ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เนาะก็เป็นไฮโวลต์นะครับอ่านิดนึงนะครับลูกค้าที่ส่งมานะครับ ถ้าไม่มีกล่องเดิมก็อ่าแพ็คแน่นหนาสักนิดนึงนะครับ แพ็คกันดีๆหน่อยเนาะเพราะว่านี่ถ้าแพ็คไม่ดีก็จะเจอสภาพอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับหักแต่ถ้าไม่หักมาจะดีกว่านะครับ ตัวนี้เนาะ ก็อุปกรณ์ฝั่งที่เป็น terminal จุดต่อต่างๆ ก็หาอะไรกั้นไว้หน่อยกับกล่องนะครับ แล้วก็ด้านขอบนะครับ อย่าให้ชิดกล่องเลยนะครับ ขอบถ้า ชิดกับกล่องพอดีอย่างเงี้ยถ้าไม่มีโดยไม่มีอะไรกั้นกลางไว้อย่างนี้นะครับ มันมักจะ โดนกระแทกโดนอะไรมาดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับ ฐานนะครับยุบไปเลยตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอ่อผม รับประกันงานซ่อมนะ แต่ความเสียหายจากการส่งมา <laughs> อันนี้ ไม่ได้รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นส่งก็ต้องแพ็คในกล่องที่แน่นหนาสักนิดนึงนี่นี่ยุบไปเลย นะครับ นี่เห็นไหม โดนกระแทกนะครับจากขนส่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าขนส่งค่ายไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ อาการ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาการเครื่องนะครับ ถ้าคุยทางโทรศัพท์หรือในไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมันลำบากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะทางโทรศัพท์ผมจำอาการจำสาเหตุการเสียของเครื่องไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เขียนจดหมายน้อยมาให้ผมด้วยก็ได้นะครับ เขียนอาการมาด้วยว่าเครื่องเป็นอะไรเสียอะไรพังนะครับ ก็จะได้ตรวจเช็คง่ายหน่อยนะครับ อ่า นี่โอ้เครื่องนี้นะครับ ผ่านประสบการณ์มาพอสมควรนะครับ แจ็ค เอ ซี หายใช้สายแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะเครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้บอกนะครับว่าการเป็นอะไร เดี๋ยวก็ต้องมาทดสอบมาลองอ่ากันต่ออีกทีนึงนะครับ ถึงจะรู้ว่าการเป็นอะไรนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการส่งงานมาซ่อมนะครับ เนื่องจากว่าส่งไกลนะครับ ถ้ามีกล่องเดิมนะครับ ถ้ามีกล่องเดิมก็หายห่วงนะครับ เก็บกล่องเดิมไว้ด้วยนะครับ ใครที่ซื้อเครื่องนะครับ ถ้ามีกล่องเดิมจะดีมาก นะครับ แต่ถ้าไม่มีกล่องเดิมนะครับ ก็ต้องอ่าแพ็คให้ดีหน่อย หากล่องใหญ่กว่าตัวเครื่องนะครับ ไม่ใช่หากล่องที่มันความโตพอดีกับตัวเครื่อง ถ้ากล่องมันกับตัวเครื่องมันฟิตกันพอดีอย่างเงี้ย ขอบมันจะไม่มีระยะให้ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโดนกระแทกมันก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับ ไม่รู้จะเอาคืนยังไงได้นะครับ แบบนี้เนาะ อ่ายังไงก็หากล่องใหญ่กว่านะครับแล้วก็ให้เว้นสเปซนิดนึงนะครับแล้วก็หาโฟมมากั้นกลางไว้ระหว่างตัวตัวเครื่องกับขอบกล่องนะครับไม่ให้มันติดขอบพอดีเพราะว่าถ้าติดขอบพอดีตอนโยนนะครับมันก็จะกระแทกแบบนี้นะครับ หนักกว่านั้นก็คือนี่หักเลยนะครับเจอบ่อยนะครับลูกค้านะ อ่าหนักกว่านั้นคือถ้าส่งกล่องแบบนี้มานะครับตอนที่ผมส่งเครื่องกลับผมก็ต้องแพ็คไปในกล่องเดิมที่ส่งมาเพราะว่าผมไม่มีกล่องให้ทุกคนนะครับบางทีถ้าเจอมีกล่องเหลือก็อาจจะแพ็คกล่องใหม่ไปให้ดีๆแต่ถ้าบังเอิญหากล่องไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องแพ็คกล่องเดิมที่ส่งมาเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเสี่ยงอีกสองรอบนะครับส่งมาก็เสี่ยงแล้วนะครับต้องเสี่ยงส่งกลับอีก นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงก็นะก็ช่วย หากล่องนะครับแพ็คกันดีๆเนาะก็ฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงนะครับลูกค้าโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ